ครับชื่ออะไรอยากจะรู้เหลือเกิน
เอ เอเอาไอ้เครื่องบินไปไปบินอย่างนั้นมันจะมีผลต่อสายน้ำไหมนะ
ไม่น่าจะมีผลนะครับมีผลก็ยอดยานะครับ
ครับพี่น้อง
จุ๊บไป เอามันจริงๆไม่ผมดูที่ว่าเจ้าว่าโทรศัพท์ที่มันถ่ายได้ยอมยอมไม่ได้แล้วยอมหาหาไม่ยอมไม่ได้มีหาไหนก่อนว่าเธอไม่
สาวครับสาวมาอะไรไม่รู้ไม่รู้เลยผ่านมาได้ประมาณหนึ่งร้อยเมตรพามเลยยังนำอยู่ขณะที่หาแล้วเราก็ไม่ยอมไม่ยอมไปถอนมาแถวหนึ่งหาเราจะตีว่าปลอดภัยหรือไม่พามเลยพามเลยอาจจะแบบหาเราก็ไม่ยอมไม่ยอมเอาเลยเรือพายบกพายเรือพายติดพายตีพายบกแบบนี้มันอยู่ที่ระยะ ผมบอกเลยอย่าไปดูตรงนั้นนะครับหาเราหาเราอาจจะแบบพามเลยจะตีรอดหรือไม่หาเราขอเลยขอเลย และเรือที่ชนะในเที่ยวนี้ได้แก่เรือร่องน้ำสีแดงมีนามว่าฟ้าอำนวย
พี่น้องชาวบางปะหันบอกว่า ใจโลกไปอีกหนึ่งเที่ยว
โอ้โห นะครับบางคนเห็นต้นทุนโอ้โหมันนำกันมาเยอะแต่พอมาถึงปลายทุนแต่จะเห็นว่ามัน มันเบียดกันมาเลยนะครับอ๋อต้องโทษเครื่องบินนะนี่นะครับเครื่องบินทำให้น้ำก็เพิ่ม
ไม่ต้องการันตีแล้วอาจารย์นัทพรเลยดูคู่ต่อไปนี้เลยดีกว่า
โอ้โห คู่นี้นะครับพี่น้อง ผมถือว่าเป็นคู่ที่ นะฮะ จะถือว่า เพชรทองคำนี่นะครับเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ของถ้วยสูงสุดของนะครับ ของถ้วยประธานพระองค์เจ้าโสมสวรีพระวรราชาธินัดมาศเมื่อวันที่ห้าธันวาคมหน้าวัดจุฬามณีอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เที่ยวต่อไปลึกๆดี
ครับ
อย่าหมดนะครับถ้าหมดผมจะร้องเพลงนี้ให้ฟังแหล่แล่แล่แต่แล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 ่ แต่แล่แล่ แต่แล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 ่หมดหมด
ครับ
อย่าหมดนะครับอย่าหมดนะครับเรือทุกลำที่เข้าลำในคืนต่อไปนี้ ดูสิว่าอะไรจะเกิดขึ้น
เรามา